โรส สตอรี่ ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมาท์
ผมจะเล่าไปนี่คือนิทานนะ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนที่ เขาอยากจะรวย ครอบครัวหนึ่งเขาอยากจะรวย เขาอยากจะรวย เขาอยากจะมีเงิน เขาอยากจะรวยเขาอยากจะมีเงิน มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาอยากจะรวยและเขาอยากจะมีเงิน แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน การที่อยากจะรวยการที่อยากจะมีเงิน มันมีเงินแบบไหนนะจะรวยแบบไหน จะเล่นหุ้นหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านไก่ปืนเที่ยง สิ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งรวยครอบครัวคนนั้นรวยคือการพนัน นั่นคือการพนัน ไม่ว่าซื้อเลข ซื้อหวยใต้ดินซื้อลอตเตอรี่ ไม่ว่าจะเล่นไพ่ ไม่ว่าจะเล่นไฮโล ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในโลก นิทาน เป็นเจ้าแม่ไฮโล เป็นเจ้าแม่ไฮโลมาก่อน เพราะเขาเป็นคนที่ หัวเร็ว เป็นคนที่ฉลาด ไหวพริบปฏิภาณคิดเลขเร็วรู้จักโน่นนี่ เขาเลยได้เป็นเจ้าแม่ไฮโล เขาได้เป็นเจ้าแม่ไฮโล ต้องลงทุนมีเงินอยู่แบบ 5,000 หรือ 10,000 20,000 ต้องมี แล้วไปเล่นไฮโลก็จะมีคนที่แทงถูกแทงผิดนั่นนี่ เจ้าแม่ไฮโล คนนั้น ก็พยายามที่จะ หาอะไรที่เป็นของวิเศษ ที่จะทำให้ตัวเองร่ำตัวเองรวยตัวเองมั่งตัวเองมี แล้วก็ดีแล้วก็เด่น จากนั้นก็เลย คิดว่า จะต้องอาศัยสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีของดีติดตัว เพราะตัวเองเล่นไฮโล เพราะตัวเองเป็นเจ้าแม่ไฮโล ก็เอาสิ่งที่มีค่าของตัวเอง พยายามที่จะไปแลก แต่เขาไม่คิดว่า สิ่งนั้น ที่เขาเอาไปแลกคือต้องแลกด้วยชีวิต เขาไม่คิดว่าสิ่งที่นั้นจะต้องแลกด้วยชีวิต เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดพลาด เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดพลาด เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เขาคิดไว้ มันไม่เป็นสิ่งที่ กูไม่ได้คิดไว้อย่างนั้นว่าเฮ้ย ก็แค่ต้องการ สิ่งของที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของเด็กคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่หมายว่าต้องถึงกับชีวิต แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องถึงกับชีวิต แค่ต้องการสิ่งของที่มีค่า ที่สุด ของเด็กคนหนึ่ง ที่มีวันเดือนปีเกิด ที่มีวันเดือนปีเกิดเป๊ะๆ ในสิ่งที่เขาต้องการ ถึงตอนหนึ่งถึงในช่วงช็อตหนึ่งถึงในช่วงเวลาหนึ่ง สิ่งที่เขาอยากได้คือสิ่งของที่ อยากจะได้ เพื่อเป็นสิ่งของที่เอามา ให้ตัวเองที่มาเล่นการพนันมาซื้อหวย แล้วทำให้ตัวเองมีบารมีโด่งเด่นดัง กลับกลายเป็นแบบว่า สิ่งของสิ่งนั้น มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยชีวิต เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ ต้องสังเวยชีวิต กับสิ่งของที่ เขาอยากได้ เผอิญว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่ คนที่เป็นเจ้าของชีวิตนั้น คาดหวังว่าเฮ้ย อยากจะได้ เด็กคนหนึ่งต้องตาย อยู่ในนิทานเรื่องนี้คือนักข่าววิ่งพล่านเลย ถ้าเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับพระโนโอนักข่าวแบบหอมกลุ่นนักข่าววิ่งพล่าน เข้ามาหา ทุกอย่างมันเลยชุลมุนวุ่นวาย เมื่อทุกอย่างมันชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น เด็กคนหนึ่ง จะต้องมีคนรับผิดชอบ เด็กน้อยคนหนึ่งจะต้องมีคนรับผิดชอบ จากนั้น ใครที่เข้าใกล้เด็กคนนั้น ใครที่เข้าใกล้เด็กคนนั้น จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน คนที่เข้าใกล้เด็กคนนั้น อยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยู่ใกล้เด็กคนนั้นแล้วก็ร้องไห้ตะเกียกตะกาย คนก็จะเพ่งเล็งและก็มองไปหาผู้ชายคนนั้น ทุกๆสายตาทุกๆการสงสัย ทุกๆข้อสงสัยก็จะเพ่งเล็งไปหาผู้ชายคนนั้นว่า เขาอยู่ใกล้เด็กคนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มประเดประดังไปหาคนอยู่ในครอบครัวของผู้ชายคนนั้น แต่ไม่มีใครเอะใจเลยว่า วันดีคืนดี อยู่ดีๆเด็กคนนั้นหายได้อย่างไร ไม่มีใครมาสืบหาต้นตอว่าทำไมเด็กต้องหายไปจากหน้าบ้านของคนคนนั้น มีแต่คนที่คิดสงสัยว่าเด็กโดนกระทำเพราะอะไร แรงจูงใจคืออะไร คนเขาก็เลยไปหาว่าคนคนนั้นเขาทำไปเพื่ออะไร แต่เขาไม่ได้ไปคิดว่า เพราะอะไรเด็กถึงไปอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครไปสงสัยว่าทำไมเด็กถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ ด้วยเหตุผลประการใด ส่วนคนที่เป็นบิดามารดาของเด็กคนนั้นก็มีแต่เงียบ หุบปากและก็ไม่พูดอะไรเลย ปล่อยให้คนที่อยู่ใกล้ร่างกายของเด็กคนนั้นต้องเผชิญชะตากรรมเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับพี่น้องเอ๋ย คนที่อยู่ใกล้เด็กคนนั้นกลับกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนเข้ามาติดตาม มีคนเข้ามาให้กำลังใจโน่นนี่มันจากหน้ามือเป็นหลังตีน เพราะว่าอะไร อาจจะด้วยแรงที่คุณไปกระทำวันนั้นว่า คุณจะต้องทำอะไร คุณต้องการอะไร กับเด็กที่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ได้